เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหน ตั้งใจหรือบังเอิญมาดูคลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายดีๆกันเลยดีกว่านะคะ คือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นกิ่งฟ้าเชื่อเสมอนะคะ คนเราแบบได้มาดูคลิปกิ่งฟ้าหรือไม่ก็ตามแต่ก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะคะว่าอาจจะมีไม่กี่คนที่เข้ามาดูนะคะ กิ่งฟ้าจะให้หัวข้อของวันนี้นะคะ ชื่อว่าคุณจะเป็นประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆประมาณ เก้าถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะพบการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ โอกาสนี้เนี่ยมันจะส่งผลดีต่อตัวคุณ หรือว่ามันจะเป็นโอกาสที่คุณจะต้องเอ่อลองทำดูนะคะอ่ะฉะนั้นเรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่า ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอกาสนี้ต้องเป็นของเรา ต้องเป็นของคุณ อืม ประมาณนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรก็มาฟังกันดีกว่าเนาะ อ่า perseverance โอ้ ไพ่ขึ้นสวยตั้งแต่ต้นนะคะ openness not sure understanding priorities พระหนุมาน พระแม่กาลี กิ่งฟ้าขอเพิ่มอีกอีกหนึ่งใบนะคะ สักครู่หนึ่งนะ พระแม่ราธา โอเค Queen of Cups Page of Wands กิ่งฟ้าขอแป๊บนึงนะ อยู่ดีพลังงานขึ้นมาขอขอเป็นอีกเพิ่มไปเลยเดี๋ยวนะ สักครู่หนึ่งนะคะ กิ่งฟ้าก็คิดว่าทำนายสามแถวเลยดีกว่า ปกติทำนายแค่สองแถว <laughs> มีสามแถว มีอีกแถวขึ้นเพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ Seven of Pentacles The Death The Chariot Six of Pentacles Page of Pentacles Three of Swords Two of Wands King of Cups Temperance The Empress, The Hierophant, Tower, The Death อืม The Death ขึ้นมาสองเลย อ่า ติดกันกับ Tower คือจบลงจากบางสิ่งอย่างแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่จริงๆอืม Judgment ไพ่ขึ้นดี The High Priestess, The Strength, and the last one, The Magician ลด ลดมาก อ่ะ เรามาดูกัน พลังงานเป็นยังไง หนักแน่นมาก โห มาสามแถวเลยรอบนี้ อยู่ดีก็อยากเปิดสามแถว <laughs> ถ้าคนดูคลิปกิ่งฟ้าบ่อยๆจะทราบไม่ค่อยได้เปิด เปิดสอง สองแถวเนี่ยแหละจ้ะ แต่เออรอบนี้มา นะคะ อันดับแรกกิ่งฟ้าชอบมีคำเตือนอยู่แล้ว คุณจะทราบดี ถ้าใครดูเป็นประจำจะทราบว่ากิ่งฟ้าชอบมีคำเตือน เพราะว่าคำเตือนเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ กิ่งฟ้ามองว่าดีนะ ถ้าคลิปไหนมีคำเตือนมันเหมือนกับว่าเราจะได้ระวังตัวเอาไว้นะคะ อันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นคือช่วงนี้เซนส์ของคุณจะแรง กิ่งฟ้าพูดเลยว่าเซนส์เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องเห็นอะไรเหนือธรรมชาติ ช่องกิ่งฟ้าจะอยู่บนความเป็นจริง แต่ถามว่าเรามาด้านดูดวงมันก็จะอาจจะมีงมงายเล็กน้อย แต่เซนส์ของคุณเนี่ยช่วงนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่เราจะมองเหตุการณ์หรือมองคนออกว่าใครมาดีมาไม่ดี หรืออาจจะมองว่าสิ่งนี้เราควรทำไหม สิ่งนี้เราควรไปต่อไหม หรือพอแค่นี้หยุดแค่นี้ดี หรือเซนส์ในการจัดการปัญหาต่างๆก็ได้ที่มันอาจจะมีเข้ามา มันอาจจะด้วยประสบการณ์ของคุณ ความเก่งของคุณ ความสามารถของคุณ จากสิ่งที่เราผ่านมาแล้วเนี่ย มันเลยทำให้รู้ว่า อืม ฉันต้องจัดการแบบนี้ ฉันต้องดีลกับคนคนนี้ยังไง ฉันต้องพูดกับคนนี้ยังไง ฉันมีหลักจิตวิทยาในการพูดยังไง หรือว่าจะต้องใช้มันสมองของเราในการแก้ไขพลิกแพลงยังไง เอาเป็นว่าคุณเอาตัวรอดได้และพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งมากเวอร์ ต้องชมคำนี้ค่ะ ตบมือค่ะ เนี่ยไพ่ขึ้นดีนะคะ แต่เซนส์ของคุณต้องอยู่บนหลักความเป็นจริงนะคะ กิ่งฟ้าไม่อยากให้คุณดูแล้วนำไปงมงาย หรือเซนส์เนี่ยอะไรที่แบบอุ้ยเหนือธรรมชาติเกินไป อยู่บนความเป็นจริง ไม่ไม่เช่นนั้นแบบเดี๋ยวเราจะคิดว่าอุ้ยฉันเป็นคนมีมีเซนส์ ฉันเป็นคนเป็นผู้วิเศษ ไม่ใช่ เอาหลักความเป็นจริงนะคะ เข้าสู่นะ จงมีสตินะ ไพ่เลยขึ้นเป็นลักษณะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะรู้แหละ คุณจะแบบเขาเรียกว่าหลบหลีกได้ทันกับปัญหาที่มันจะเข้ามา หรือหลบหลีกใครที่มันไม่ดีนะคะ สมมติเปรียบเปรยว่าสมมติเรากำลังคุยกับคนคนหนึ่งอ่าในเชิงแบบกำลังคุยกำลังจีบ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะพลังงานมัน หรือว่าคนคนนี้มันมันน่าจะไปกันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะเป็นต้นนะคะ แต่ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเหมือนพลังงานเปลี่ยนแปลงไม่แปลกว่าทำไมไพ่ถึงขึ้นมาเป็นแบบนี้ บางคนกลัวไพ่เด็ดๆกลัวไพ่ Tower มาก กิ่งฟ้าไม่กลัวกิ่งฟ้าชอบทำไมถึงชอบเพราะว่าคนเรามีการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เราจะทำอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่มันไม่ได้ บางทีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไป เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เนี่ย judgment คือการเริ่มต้นเหมือนเป็นหนึ่งการเกิดใหม่ หรือว่าการมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะแปลว่าการจบลงจากสิ่งเดิม โปรเจกต์เดิม หรืออดีตครั้งเดิมและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือว่ากำลังเดินไปสู่โลกกว้างที่ดีขึ้นกว่าเดิมมันสามารถเป็นได้ว่าคุณกำลังจบจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีหรือว่าต่างคนต่างไม่ใช่ของกันและกันหรืออาจจะเป็นการจบลงจากงานที่รู้สึกว่าเออพอแล้วฉันทำโปรเจกต์นี้มานานแล้วหรือว่าจบจากงานที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราในตอนนี้ฉันอยากจะไปเติบโตฉันอยากจะเดินเติบโตจะเดินก้าวหน้าไปสู่ทางที่ดีขึ้นแต่บางคนบอกว่าเออก็ทำงานที่เดิมค่ะอาจารย์แต่มันอาจจะมีเรื่องใหม่ท้าทายเข้ามาก็เป็นได้นะคะแต่บางคนอาจจะแปลว่าได้รับงานมอบหมายที่ยิ่งสำคัญมากยิ่งขึ้นก็ได้คือต้องบอกตรงๆนะช่วงนี้คุณจะได้รับการชื่นชมการชื่นชอบได้รับการยอมรับมากกว่าปกติเป็นสัญญาณที่ดีนะคะอ่ะอีกหนึ่งคำเตือนเล็กน้อยนะคะช่วงนี้กิ่งฟ้าเตือนแทบทุกคลิปไม่รู้ทำไมคือไพ่มันขึ้นมาเลยจำเป็นต้องพูดไม่ได้แบบว่าเอออยากจะพูดทุกคลิปหรอกนะคะแต่ไพ่เขาขึ้นมาคือหนึ่งช่วงเนี้ยคุณใจป้ำใจกว้างใจใหญ่ทำได้แต่คุณต้องมีสติคือหนึ่งบางทีการที่เราจะช่วยเหลือใครช่วยเหลือได้เป็นคนดีเป็นได้ดีมากๆอนุโมทนาแต่คุณต้องไม่ทำหรือช่วยเหลือจนกระทั่งตัวเองเดือดร้อนถ้ามันเป็นหน้าที่ต้องช่วยเหลือก็ต้องทำแต่ถ้าอะไรที่มันเกินมากเกินไปหรือว่าแบบใครมาขอหยิบยืมตังค์หรือให้เราไปเซ็นค้ำประกันหรือว่าไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์หรืออะไรที่แบบมันสามารถเหมือน cause trouble ได้คือแบบมันสามารถทำให้เกิดปัญหาได้อะค่ะคุณต้องหลีกเลี่ยงเลือกที่จะปฏิเสธให้เป็นนะคะไม่ฉะนั้นเราอาจจะนำพาความเดือดร้อนใช้เซนส์ตัวเองตอนนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะแต่อีกมุมหนึ่งช่วงนี้อย่าไปไว้ใจใครมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหมายถึงว่าเรากิ่งฟ้าไม่ได้บอกว่าคุณต้องระแวงทุกคนทุกอย่างเกินไปอันนั้นคือจะกลายไปว่าเราจะสติหลุดสติแตกเกินไปไม่ใช่เอาแบบความจำเป็นว่าเอ่อหรือว่าแค่ระวังตัวละกันอ่ะต้องเรียกแบบนี้นะว่าช่วงนี้อย่าไปคลิกลิงก์แปลกอย่าไปไว้ใจคนง่ายจะร่วมลงทุนอะไรกับใครคิดให้มันดีๆอย่าลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงอย่าไปเชื่อว่าอุ้ยเราจะได้เงินตรงนี้ตรงนั้นจริงๆดูเหมือนแบบอย่าไปฟังอะไรที่มันขายฝันมากเกินไปแล้วก็ที่สำคัญบางทีถ้าสายแปลกมากๆโทรมาถ้าแบบเริ่มคุยแปลกๆวางไม่ต้องยุ่งนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพสแกมเมอร์หรือมิจจี้เนี่ยมันเยอะมากนะคะคุณต้องระวังคุณคิดว่าคุณจะไม่โดนบางทีมันก็โดนได้เมื่อจังหวะดวงเราต้องโดนสมมตินะอันนี้สมมติไม่ได้บอกว่าเราต้องโดนฉะนั้นเราดูดวงตรงนี้เพื่ออะไรคะเป็นมนุษย์เหนือดวงจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นระวังเอาไว้ไม่เสียหายอะไรนะคะเพราะไพ่เขาขึ้นมากิ่งฟ้าเลยจำเป็นต้องพูดนะคะแต่กิ่งฟ้าเชื่ออย่างอย่างใครที่มาดูคลิปนี้ระวังตัวเองได้แน่นอนและกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะเจอสิ่งดีๆแน่นอนนะคะอันดับถัดไปเรามาฟังเรื่องราวที่มันเป็นมงคลและดีๆจะบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดหมายถึงว่าอะไรบางคนอาจจะปรับตำแหน่งขึ้นได้เงินเพิ่มบางคนอาจจะเริ่มงานที่ใหม่แล้วดีขึ้นกว่าเดิมบางคนอาจจะแปลว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนเมตตาเอ็นดูมีคนมอบโอกาสดีๆให้กับเรามีโอกาสในเรื่องของการทำเงินช่องทางในการทำเงินหรือมีคนแนะนำเราให้รู้จักกับอีกบุคคลนึงมี connection เพิ่มมีช่องทางหรือมีลู่ทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้นหรือลู่ทางในการสร้างอนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้น มันเลิศตรงนี้แหละ พลังงานมันขึ้นมาแบบตีหากิ่งฟ้ามาก กิ่งฟ้าเลยแบบต้องต้องพูดเลย เพราะว่าไพ่มันคือการเปลี่ยนแปลงและโอกาสของคุณช่วงนี้คือมันดีมาก กิ่งฟ้าจึงจำเป็นจะต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา คือไพ่มันแบบเหมือนเป็นพลังงานที่แบบทำเถอะทำคลิปนี้สักทีหนึ่งนะคะ ให้แฟนช่องดูหรือว่าคนที่เพิ่งแบบผ่านมาดูก็ตามนะคะ แล้วไพ่ขึ้นพระแม่กาลี พระหนุมานส่วนมากแล้วมันแปลว่าอะไร เหมือนกับว่าปัญหาจบสิ้น จบลง ใครที่คิดไม่ดีศัตรูมา หรือคนที่คิดไม่ดีกับเราจริงๆอ่ะ มันเหมือนกับว่าทำอะไรเราไม่สำเร็จ แต่กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใคร ถ้าคุณทำไม่ดีกับใครมันเข้าตัวคุณเองนะ คุณทำกรรมยังไง ถ้าทำกรรมดีคือดี ทำกรรมไม่ดีมันก็ไม่ดี อ่า เช่นเดียวกับกับคุณ ถ้าใครทำไม่ดีกับเรา บอกเลยว่าเขาทำอะไรคุณไม่สำเร็จ นะคะ เหมือนคุณเองต้องพูดตรงๆ เหมือนมีบุญ มีบารมี หรือว่ามันมีเกราะกำบังอะไรบางอย่างที่มันป้องกันตัวเรา มันอาจจะเป็นบุญกุศล มันอาจจะเป็นจังหวะที่แบบ อะไรก็ตามแต่ทำอะไรเราไม่สำเร็จในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นหมั่นกระทำในสิ่งที่ดี หมั่นนั่งสมาธิ หมั่นสวดมนต์ หมั่นสร้างบุญกุศลในรูปแบบต่างๆ กิ่งฟ้าเชื่อว่าจะคุ้มครองคุณได้ดี แต่ไพ่ขึ้นชัดเจนว่าทำกับคนที่เลี้ยงดูเรามา หรือคนที่มีพระคุณดีที่สุดในช่วงนี้นะคะ คือบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่ พ่อแม่บุญธรรม พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย เอาเป็นว่าใครที่แบบดีกับเรา มีพระคุณต่อเรา ดีกับเรามากๆ กิ่งฟ้ามองว่าอย่าลืมดูแลพวกเขา แต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่า แล้วก็ ช่วงนี้จะบอกว่าถ้ามันเกิดอุปสรรคปัญหาอะไร มักที่จะมีคนช่วยเหลือพระหนุมานขึ้นมา คือแบบมีคนมาแบบมาช่วยแก้ไขให้ หรืออยู่ดีเราก็ปิ๊งในการแก้ไขตรงจุดนี้ว่า เออ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องจัดการปัญหานี้ยังไง เหมือนประหนึ่งว่าเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนจิตโดนใจให้เรารู้จักการแก้ไขตรงจุดนี้ว่าฉันจะแก้ไขยังไง เนี่ย The Magician ขึ้นมา The Strength ขึ้นมา The High Priestess คือความเก่งความฉลาด แล้วก็ช่วงนี้สติปัญญาของคุณโลดแล่น กิ่งฟ้าบอกตรงนะ กิ่งฟ้าไม่ค่อยเป็นห่วงใครที่มาดู เอ่อ เขาเรียกว่าคลิปนี้เนี่ย เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างคุ้มคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่อยู่ที่การกระทำความดีของคุณด้วยนะคะ สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเรียน การศึกษา การสอบก็ได้ หรือการเรียนรู้ในเรื่องเนื้องาน หรือบางคนอาจจะเรียนเป็นงานอดิเรก หรือว่าช่วงนี้คุณอยากเรียนภาษา อยากเรียนอะไรเพิ่มเติม ทุกการเรียนทุกการศึกษาช่วงนี้ดีมากๆ สามารถเป็นได้ว่าเราต้องได้รับการถ่ายทอดวิชา หรือว่าตัวเราเองต้องไปถ่ายทอดวิชาให้กับคนอื่นดีทั้งหมดค่ะ ช่วงนี้เรื่องการเรียนการศึกษาการถ่ายทอดวิชาดีค่ะ อีกมุมนึงบางท่านอาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ของล้ำค่า หรือบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนแบบมีคนมอบให้กับเรา คือมันอาจจะเป็นเหมือนของขวัญ สิ่งที่เราทำให้เราดีใจโอกาสก็ได้ จริงๆมันอาจจะไม่ต้องเป็นสิ่งของ แต่มันเป็นเหมือนโอกาสอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนจะจับต้องไม่ได้ แต่มันจับต้องได้นะคะ เพราะว่ามันมันสามารถทำให้เราก้าวกระโดดในชีวิตได้ หรือว่าอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่าง คือกิ่งฟ้าพูดเลยว่ามีหนึ่งอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็มันจริงๆข่าวดีสามารถเป็นการจบลงจากคนที่มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันไม่ดีก็ได้นะ นี่คือรางวัลก็ได้นะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุณได้ของล้ำค่าของรางวัลอะไรบางอย่างสักหนึ่งอย่างที่คุณต้องได้มาด้วยแบบว่าด้วยแบบ จังหวะที่มันต้องได้อ่าหรือว่ามันอาจจะเกิดจากการลงการลงมือทำของคุณก็ได้ หรือจากการที่เราเพียรพยายามตั้งใจมาโดยตลอดสิ่งสิ่งนั้นมันตอบแทนคุณนะคะ เหมือนความยุติธรรมสิ่งที่คุณควรจะได้มันได้มันมานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ อีกหนึ่งอย่างนอกจากที่กิ่งฟ้าบอกว่าเอออาจจะมีคนช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์จริงๆดวงของคุณอ่ะเหมือนเป็นนารีอุปถัมภ์ซะส่วนใหญ่แต่จริงๆไม่จำเป็นจริงๆไม่ได้อยากจำกัดว่าต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ไพ่แค่ขึ้นลึกๆมาเฉยถ้าแบบเราแบบอันนี้แนะนำเฉยๆนะคะถ้าเรามีแบบคนที่เป็นบุพการีที่แบบเรานับนับถือมากๆแล้วเขาดีกับเรามากเป็นผู้หญิงอ่ะไปขอคำอวยพรอวยชัยหรือขอคำแนะนำจากเขาเขาจะอวยพรอวยชัยเหมือน blessing เราอ่ะ bless เราอ่ะเออเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นเคล็ดถ้าถ้ากิ่งฟ้าเห็นพลังงานขึ้นแบบนี้กิ่งฟ้าให้คุณแม่อวยพรอันนี้พูดจริงๆมันอาจจะฟังดูแบบตลกอะไรเงี้ยแต่ไม่นะคะกิ่งฟ้าให้แม่อวยพรจริงๆวาจาของคนที่เขามีพระคุณต่อเราอ่าวาจาของเขาจะศักดิ์สิทธิ์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะอ่าก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแล้วการจะทำไม่ทำแล้วแต่คุณเป็นสิทธิ์ของคุณกิ่งฟ้ามีหน้าที่แนะนำเฉยๆนะคะด้วยความปรารถนาดีนะคะถัดไปช่วงนี้จะบอกเลยบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงเหมือนกันเข้ามาในเชิงคำว่าแบบเออเข้ามาชอบเข้ามาอยากรู้จักกับเราแต่บางคนอาจจะมีงานแต่งงานมั่นหมายงานมงคลงานสิริมงคลเนี่ยพระพระแม่ราธาคือเหมือนกับว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเจอความรักที่เหมาะสมหรือคู่ที่ศีลเสมอกันเข้ามาก็ได้แต่ถ้าเราบอกว่าเรามีความรักที่ดีอยู่แล้วกิ่งฟ้าดีใจด้วยแต่ถ้าเราเจอความรักที่มันไม่ใช่มากๆมันอาจจะเป็นการจบสิ้นลงมันเหมือนกับว่าอะไรที่มันทำให้คุณเสียดายชีวิตเสียดายเวลาต่างๆมันจบสิ้นลงนะคะ อีกมุมนึงบางคนอาจจะแปลว่าเจอมิตรภาพที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอบางสิ่งบางอย่างที่ใช่ มันเหมือนเป็นเป็นความเหมาะสมอะไรบางอย่างเหมือนคนหรือเหตุการณ์หรือสถานที่ที่เหมาะสมที่คุณจะได้มาอาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นการแต่งงานมั่นหมายเสมอไปก็ได้แต่บางคนอาจจะมีงานบุญงานบวชงานมงคลก็ไปได้หรือเราไปร่วมงานคนอื่นก็ดีนะคะใช้ได้เลยจริงๆพลังงานขึ้นดีนะคะแล้วช่วงนี้พลังงานขึ้นคำว่า priorities นะคะ openness มันเหมือนกับว่าเราต้องเปิดใจเปิดรับสิ่งต่างๆเข้ามาหรือเปิดใจที่จะคบใครสักคนหนึ่งอันนี้เปรียบเปยเนาะเหมือนกับว่าบางทีเราต้องเปิดใจให้กว้างๆมองอะไรให้มันแบบเหมือนเขาเรียกว่าสามร้อยหกสิบห้าองศาเนาะคือไม่ใช่แบบว่าเอ๊ะสาม สามร้อยหกสิบองศาสี่ สามร้อยหกสิบห้านั่นมันคือวันขอโทษค่ะสามร้อยหกสิบองศาอ่าอันนี้อ่าคืออย่าไปมองแค่แบบครึ่งเดียวอย่าไปมองแค่หนึ่งร้อยแปดสิบอะเนาะเออมองแบบให้มันเป็นมุมกว้างมองให้มันเอ่อมากๆนิดนึงบางทีบางครั้งเราอาจจะเห็นคนที่เขาดีกับเราบางทีเรามองข้ามบางสิ่งบางอย่างไปมองข้ามคนที่เขาดีกับเราไปก็ได้คือไพ่เลยเป็นลักษณะเขาบอกคุณว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องถอยออกมาหลายๆก้าวเพื่อมองว่าสิ่งที่เราทำอยู่คนที่เราอยู่ด้วยหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงมันเป็นลักษณะการเหมือน เหมือนตกผลึกทางความคิดหรือ realize หรือแบบคิดได้กับอะไรบางอย่างก็ได้หรืออาจจะแปลว่าความคิดของคุณกำลังเติบใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่งหรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เราคิดได้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆด้วยนะคะถัดไปขึ้นคำว่าดีใจเห็นไหม มันเหมือนกับว่ามีความสุขแล้วเนี่ยเหมือนที่กิ่งฟ้าบอกว่าคุณกำลังเจอความโชคดีหรือข่าวดีหนึ่งอย่าง อาจจะมากกว่านั้นก็ได้อะอย่างน้อยก็ได้หนึ่งอย่าง แต่จริงๆอ่ะคือมันเหมือนกับว่าบางคนอาจจะบอกว่าได้รับโบนัส ได้เงินพิเศษ จริงๆอีกหนึ่งอย่างที่ดวงขึ้นนะสำหรับใครที่ดูกองนี้การเงินของคุณบางคนอาจจะฟื้นตัวไปเลยก็ได้ หรือการเงินของคุณกำลังดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นก็ได้ แต่บางคนอาจจะแปลว่าได้แบบโอกาสอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปโอกาสหรือช่องทางพิเศษในการทำเงินต่างๆ ก็ได้ หรือว่าได้รับอะไรบางอย่างที่เรียกว่าแบบ ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าได้รับจ็อบพิเศษเพิ่มเติมนะคะเนี่ยไพ่ขึ้นแบบมีความสุขดีใจโชคดีอ่าประมาณนี้หรือว่าสมใจสมปรารถนากิ่งฟ้าก็ขอให้คุณสมความปรารถนาดั่งใจต้องการแต่ต้องเป็นอะไรที่มันไม่เกินกรรมนะคะแล้วไพ่ขึ้นปกปักรักษากิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปมีสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ทุกคนมีหมดค่ะไม่มีใครวิเศษกว่าใครหรอกค่ะแต่กิ่งฟ้าพูดเสมอถ้าเรากระทำดียังไงก็มีคนคุ้มครองเราแต่ถ้าเรากระทำไม่ดีล่ะคะสิ่งที่มันไม่ดีก็คุ้มครองคุณนั่นแหละมันทำให้เรากิเลสหรือว่าอะไรที่มันแบบความโลภความความที่มันไม่ดีมันเข้ามาหาได้ง่ายแต่ถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดีสิ่งดีๆพลังงานดีๆยังไงก็อยู่กับคุณไม่ไม่หายไปไหนหรอกค่ะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะคะโอ้ตกลงปรงใจเออบางคนอาจจะมีโอกาสได้แฟนสูงจริงๆด้วยเนี่ยแต่จริงๆตกลงปรงใจสามารถเป็นคำว่าตกลงในการทำงาน sign contract เขียนสัญญาอะไรต่างๆแบบคือคือเอาเป็นว่าถ้าสมมติคุณต้องมีการเซ็นเอกสารสัญญาอะไรต่างๆคุณต้องอ่านให้รอบคอบทุกตัวอักษรทุกตัวตัวบรรทัดถึงแม้มันจะเยอะแค่ไหนอ่านให้มันดีๆหน่อยละกันนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ามันอาจจะมีการเซ็นสัญญาเอกสารก็ได้หรือว่าตกลงปรงใจในเรื่องของความรักก็ได้หรือว่าเฮ้ยเราอาจจะแบบว่ามีการซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบซื้อของชิ้นใหญ่ๆอ่าที่มันอาจจะต้องเป็นเซ็นการเซ็นเอกสารอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะมันเหมือนกับว่าเนี่ยสมความปรารถนานะคะถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกเบื่อรู้สึกเบิร์นเอาท์รู้สึกแบบ เฮ้ยชีวิตฉันน่าเบื่อจังเลยฉันอยากทำอย่างอื่นเนี่ยไพ่ขึ้นว่าไปทะเลนะคะไปอยู่กับธรรมชาติภูเขาทะเลน้ำตกอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะแบบหาเวลาแบบเหมือน take a day off แบบเหมือนเหมือนยังกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าจะ social detox บ่อยมากถ้าคุณสังเกตบางทีถ้าคนติดตามกิ่งฟ้าจริงๆอะค่ะจะทราบว่าอยู่ดีกิ่งฟ้าก็จะหายไปเลยไม่ไม่ลงโพสต์ไม่ลงคือกิ่งฟ้าไม่สนใจกิ่งฟ้าอยากพักสมอง <laughs> คือพักจากสื่อออนไลน์เพราะฉันอยู่ในสื่อออนไลน์เยอะแล้วอะไรเงี้ยเออพักจริงๆแล้วก็ทำในงานอดิเรกทำในสิ่งที่เราชอบอยู่กับสรรพสัตว์ก็ได้ที่เราแบบเลี้ยงอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะมันมีแต่ละคนมันมีเวไม่เหมือนกันนะคะโอ้แล้วหัวข้อวันนี้คืออะไรคะการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเนี่ยไพ่ขึ้นผู้ชายกำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยไพ่ขึ้นการเปลี่ยนแปลง <laughs> แล้วคือภาพที่เขาวาดคือน่ารักมากคือผู้ชายกำลังแบบอ่ากำลังทำสวนเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนเปลี่ยนกระถาง <laughs> มันแปลว่าอะไรคุณกำลังย้ายถิ่นฐานก็ได้หรือว่ากำลังทำอะไรใหม่ๆทำอะไรที่แบบดีขึ้นให้แบบจากเล็กไปใหญ่ขึ้นเห็นไหมจากแบบคิดการใหญ่หรือว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าความพยายามของคุณที่คุณทำเนี่ยกำลังสำเร็จผลและสำเร็จผลเอาเป็นว่าคุณจะเจอความสำเร็จจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำเถอะอุ๊ยตายละ อืมไพ่ขึ้นเศรษฐีจ้ะแต่กิ่งฟ้าพูดเสมอนะคะว่าถ้ากิ่งฟ้าบอกคุณจะรวยคุณจะแบบเป็นอภิมหาเศรษฐีแต่คุณไม่ลงมือทำมาหากินมันรวยไม่ได้นะจ๊ะเอาหลักความเป็นจริงเนี่ยมันแปลว่าอะไรการเงินของคุณฟื้นตัวอย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆแปลว่าการเงินของคุณอาจจะแปลว่าพัฒนาขึ้นหรือมันมีช่องทางหรือว่าอาจจะได้เงินรับทรัพย์ก้อนโตจากไหนคะจากความสามารถไม่ได้มาเพราะโชคช่วยมาจากการลงมือทำและความสามารถของคุณกัลยาณมิตรโอ้ไพ่ขึ้นพลังงานดีมากไม่แปลกทำไมต้องให้ทำคลิปนี้นี่แหละ กัลยาณมิตรมิตรภาพอ่า connection หรือคนที่อยู่เคียงข้าง ดีช่วงนี้ดีจริงๆมันเหมือนกับว่าเขา support เราดีเนี่ยบรรยากาศดีมีการพบปะสังสรรค์ หรือบางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้กลับไปเจอเพื่อนๆบางทีการที่เราแบบไปพบเจอเพื่อนที่เราไว้ใจหรือคนที่เราสนิทหรือแม้กระทั่งครอบครัวก็ได้นะคะหรือว่าหาคนที่คนที่มีพระคุณต่อเราเนี่ยหรือไปทานข้าวไปพูดคุยมันทำให้เราผ่อนคลายมันทำให้เราเจอพลังงานดีๆมันทำให้เรามีแรงฮึดสู้ต่ออันนี้คือแนะนำจริงๆนะคือบางทีอ่ะเอากิ่งฟ้าขอโทษที่ต้องพูดถึงตัวเองนะกิ่งฟ้าพูดตรงๆว่ากิ่งฟ้าเป็นกึ่งอ่า introvert นะคะจริงๆเอนไปทาง introvert เยอะหน่อยนะคะการที่แบบบางทีเราไปเจอผู้คนมากๆมันเหนื่อยค่ะกิ่งฟ้าเหนื่อยจริงๆนะคะแต่ด้วยลักษณะ อาชีพของเราหรืออะไรอย่างมันต้องพบปะผู้คนอยู่นะคะ แล้วก็แต่กิ่งฟ้ามองแบบนี้นะว่าการพบปะผู้คนถ้าในกรณีแบบเราไม่ได้เจอใครมากคือเจอครอบครัวค่ะสามารถเป็นแบบนั้นได้ด้วยมันชาร์จพลังงานให้กับเรา นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าเราไม่ค่อยได้ไปไหนขอให้เอาตัวเองออกไปไหนนิดนึงไปพบปะผู้คนนิดนึงก็ยังดีนะคะโดยเฉพาะคนที่เรารู้สึกแบบเหมือนเป็น safe zone ของเราเป็นคนที่เราไว้ใจแต่ถ้าเราเป็นคน extrovert แล้วกิ่งฟ้าดีใจด้วยไปพบปะเลยดีมากดีมากค่ะไปเลยค่ะมันอาจจะช่วยอะไรให้แบบเรามีความสุขขึ้นแต่จริงๆกิ่งฟ้าพูดเสมอว่าทุกอย่างเราเองต้องระวังตัวอยู่ดีนะคะคือช่วงนี้อะไรก็ตามแต่อย่าไว้ใจคนให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากแต่ก็ไม่ต้องระแวงมากเกินไปนะคะ จะบอกอีกหนึ่งอย่างว่าช่วงนี้มันอาจจะมีคนที่แบบประสงค์ดีกับเราต้องเรียกว่าประสงค์ดีละกันนะคะแบบว่า สมมติว่าเราอาจจะ กำลังโดนอะไรเหมือนปิดบังอยู่หรือว่าแบบมันมีอะไรบางอย่างที่เราเหมือนไม่รู้เลยแต่สมควรที่จะรู้อะค่ะอันไม่อาจจะฟังดูตลกกิ่งฟ้าพูดอะไรของกิ่งฟ้าใช่ไหมคะแต่กิ่งฟ้าแค่จะบอกเฉยๆว่าคุณอาจจะได้ล่วงรู้อะไรบางอย่างที่คนคุณสมควรที่จะรู้จากที่ผ่านมาเราอาจจะไม่รู้เรื่องเลยเราอาจจะรู้นะคะยกตัวอย่างยกตัวอย่างไม่ได้บอกว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะฟังไว้เฉยๆนะคะบางคนบอกว่าโดนปิดบังแบบในเชิงแบบว่าเหมือนอ่าสมมตินะเราแบบว่าเฮ้ยฉันโดนนอกใจฉันโดนแบบว่าคนไม่จริงใจกับฉันอะไรเงี้ยหรือว่าเจอคนที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยรู้เลยอ่ะเหมือนเราแบบเราปิดหูปิดตาหรือเราไม่รู้จริงๆก็ได้แต่อยู่ดีมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างหรือบางสิ่งบางอย่างจะทำให้เราล่วงรู้หรือหลุดพ้นหรือว่าทำให้เราระวังสิ่งสิ่งนี้หรือคนคนนี้มากขึ้นอ่ะต้องพูดเป็นแบบนี้ละกันนะคะ เอาเป็นว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่มาช่วยเหลือเราเหมือน สิ่งบางอย่างที่ประสงค์ดีกับเราจะช่วยเหลือเรานะคะ และคุณจะได้รับความยุติธรรมในด้านต่างๆ กิ่งฟ้าเหมือนพูดคำนี้ไปแล้วเนาะ เอาไปว่าพูดซ้ำนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นมา ที่ผ่านมาไม่ได้รับความยุติธรรม ตอนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม ไพ่ขึ้นแรงครู หมายถึงว่าอะไร สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ครูบาอาจารย์ วิชาความรู้ต่างๆ ช่วงนี้จะช่วยหนุนนำดวงคุณให้แบบพบเจอสิ่งดีๆ อ่า ก็พูดคำเดิมนะคะว่าความลับอะไรที่มันปกปิดจะเปิดเผยออกมา เป็นความลับที่เราควรที่จะรู้ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้คุณไฟท์คุณต่อสู้ไปเลย คุณฮึดสู้ไปเลยนะ แล้วสิ่งต่างๆดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้การสื่อสารการเจรจานะคะ ดีมากๆสำหรับตัวคุณ จริงๆมันดวงขึ้นนะ ถ้าใครแบบจริงๆแทบเกือบจะทุกอาชีพมันต้องสื่อสารต้องเจรจา แต่ช่วงนี้ถ้าใครแบบว่าต้องใช้สื่อออนไลน์เยอะหรือต้องสื่อสารเยอะๆ ประสานงานเยอะๆ มันค่อนข้างที่จะแบบราบรื่นราบเรียบพอสมควร ใครที่แบบรู้สึกว่าไม่เข้าอกเข้าใจกัน หรือว่ามีปัญหากัน เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็เนี่ยสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆ ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะคะหนึ่งอย่างที่มีคำเตือนเพิ่มเล็กน้อยช่วงนี้ระวังเรื่องอาหารการกินระวังน้ำหนักขึ้นนิดนึงหรือว่าบางคนมันน้ำหนักไม่ขึ้นแต่มันเป็นพวกไขมันในเส้นเลือดหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกลำไส้กระเพาะความดันนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบเกี่ยวกับเรื่องเลือดอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่ง ต้องระวังในเรื่องของการติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจหน่อยละกันนะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันติดอยู่ในใจของคุณช่วงนี้คุณจะได้คำตอบนะคะประมาณนี้นะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะที่กิ่งฟ้าจะให้นะคะพลังงานขึ้นคำว่าโดดเด่นนะคะโดดเด่นเป็นดาวเด่นนะคะมีความ popular ก็ได้บางคนอาจจะแปลว่าเออช่วงนี้ทำอะไรก็มักที่จะได้รับความสนใจเป็นสปอตไลท์ของหลายๆคนเป็นสปอตไลท์ที่ดีแล้วกันนะคะอ่าแต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าพูดเลยว่าความโดดเด่น หรือว่าความมงคลต่างๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะอย่าลืมหมั่นกระทำในสิ่งที่ดีเรื่องการทำบุญเหรอถ้าสมมติถ้าถามกิ่งฟ้าจริงๆอยากให้คุณทำบุญจริงๆมันทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เราเนาะแต่หลักๆก็อย่างที่กิ่งฟ้าชอบพูดเสมอคือนั่งสมาธิการสวดมนต์การแผ่เมตตา แล้วก็ การกรวดน้ำเนาะแต่ช่วงนี้ถ้าคุณจะทำนะมันเหมือนเป็นลักษณะของการทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องผู้พิการทางสายตาจะยิ่งดีนะคะแต่อย่างเงี้ยที่ขึ้นมาคือกิ่งฟ้าเคยอ่าคือพอแบบกิ่งฟ้าพอเวลาเราเราดูดูดูให้กับตัวเองว่าเราต้องทำบุญอะไรในช่วงเนี้ยถ้าแบบเนี้ยคือกิ่งฟ้าจะขอโทษที่ต้องยกตัวอย่างตัวเองแล้วนะคะก็คือกิ่งฟ้าจะมีพระอาจารย์ที่กิ่งฟ้านับถือมากๆนะเหมือนเป็นคุณพ่อคนที่สองของกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าก็ถ้าขึ้นแบบเนี้ยคือกิ่งฟ้าซื้อแว่นตาให้ท่านนะ <laughs> จริงๆมันฟังดูตลกเนาะแต่มันคืออย่างนั้นจริงๆคือเหมือนเป็นการแบบบริจาค แว่นสายตานะคะให้กับคนที่เขาต้องการแว่นอันนึงมันไม่ถูกอะเนาะกิ่งฟ้ามองแบบนั้นนะก็เหมือนทำให้เขาได้มองเห็นเหมือนพบแสงสว่างเนี่ยคือคือมันเป็นการทำบุญอีกรูปแบบนึงแต่หรือไม่งั้นทำบุญคนพิการตาบอดพิการทางสายตาค่ะจะยิ่งดีในช่วงนี้นะคะแล้วก็ถ้า ที่ไหนอันนี้มันอาจจะหายากนิดนึงที่ไหนมีการล้างป่าช้านะคะร่วมบุญไปก็ได้ไม่ต้องไปล้างเองร่วมบุญไปกี่บาทก็ได้แบบที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถวายสังฆทานสังฆทานกิ่งฟ้าขอแนะนำนะใส่เองคือหมายถึงว่าไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตอ่าสมมติเอ่อ เอ่อสบู่สังฆทานทุกอย่างที่เหมือนแบบของกินของแห้งอะไรอย่างเงี้ยของแห้งอะค่ะใส่เข้าไปทำเองทำสังฆทานเองจะดีกว่าไม่ต้องแบบขอโทษนะคะไม่ไม่ต้องซื้อทั่วๆไปทำเองจะดีในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าไม่งั้นถ้าเราบอก ไม่อยากทำทั้งหมดเลยอยากทำอย่างอื่นได้ไหมได้ค่ะจริงๆไพ่อะบอกเลยว่าแล้วแต่คุณนะมันมันมันอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากทำตอนนี้ทำเลยใจเราอยากทำอะไรทำเลยนะคะเอ่อแต่ถ้าคุณสมมุติจะทำกับสรรพสัตว์แนะนำเป็นช้างหรือว่าหมาแมวจรหรือสรรพสัตว์อื่นที่จรนะคะแต่ทำทั้งคนแล้วก็ทำทั้งสัตว์ด้วยไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะถ้าจะทำนะถ้าถ้าทำกับสรรพสัตว์ทำกับบุคคลด้วยคนด้วยยากไร้ก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะทำทั้งสองอย่างจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะกิ่งฟ้าได้บอกได้ประมาณนี้นะนอกนั้นก็อยู่ที่การกระทำของตัวคุณในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ทัศนคติความคิดกระทำความดีอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะคะ อะไรก็ไม่สู้สู้กับเท่ากับ ความคิดของเรา มันต้องไฟกับความคิดของตัวเรา <laughs> เหมือนแบบเวลาเรามีแบบ Angel กับ The Devil อยู่ข้างๆ นางฟ้ากับซาตานอยู่ข้างๆ เราจะเลือกด้านไหน ฉะนั้นช่วงนี้คุณจะตัดสินใจอะไร ขอให้คุณเลือกทางที่ถูกต้องละกันนะคะ ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ทั้งตัวคุณและกิ่งฟ้า เราจะเฮงไปด้วยกัน ดีไปด้วยกัน แล้วก็พบเจอแต่สิ่งสิริมงคลไปด้วยกัน ขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เลิศและดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ปังๆนะคะ ตบมือจ้าขอให้มันดีขึ้นทุกอย่างนะคะ โอเค ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนกัน หรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะคาร์คัพของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ